ช้างช้างช้าง ช้างกินแอปเปิลโอ้โห ช้างกินแอปเปิล เดี๋ยวเราจะเอาตังค์ให้ช้างหน่อย โอ้กินแอปเปิลใหญ่เลยโอ้ขอ คุณแม่ โอ้ กินมอบมอบมอบเลยอ่ะ
แม่กินขนมปังปิ้ง
เฮ้ย มันรู้ด้วย เวลาจับตังค์ให้เจ้าของ ขอครับ
รู้นะเวลาให้ตังค์เขาอ่ะ
เออ
ขอบคุณครับเขาก็จะควักแล้วก็ส่งให้เจ้าของ
โอ้โหช้าง โอ้โห <laughs> แม่ แม่ถ่ายให้หน่อยอ่ะ ไม่แค่จับเฉย
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อนเออ
อ่ะ
เอาไปแล้วดี ไปแล้ว
เอา โอ้
เขาไม่ทำอะไรหรอก
รู้ด้วย โอ้ บายบาย
ครับก่อนเลย ครับก่อนยัง
โอ้บายบาย ครับด้วย